เขาจะเสียดายความรักของคุณบ้างไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามกันค่ะว่า เขาคนนี้เนี่ยจะมีสักวันไหมที่เขาจะรู้สึกเสียดายความรักของคุณ ขอดูหน่อยนะคะ ในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูค่ะ ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น The World ตอนนี้เวลานี้เนี่ย คุณน่าจะอยู่ในจุดที่เริ่มจะโอเคกับตัวเองขึ้นมากนะ แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยเหมือนยังมีความรู้สึกนึกถึงคนคนหนึ่งอยู่ เป็นคนที่ยังติดค้างอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึกของคุณ แต่ณเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณถอยออกมานะคะ แล้วคุณเริ่มอยู่กับตัวเองได้ แต่ถามว่าลืมไหม คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ลืมหรอก ยังมีความนึกถึงยังมีความผูกพันและเหมือนยังอยากจะให้เขาอยู่ในจุดที่แบบนึกถึงคุณเสียดายคุณบ้างอะไรบ้างอะค่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า คนคนนี้ เขาจะมีโอกาสในการมาเสียดายความรักความทุ่มเทที่คุณแบบเต็มที่ให้กับเขาบ้างไหมคะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้นหกถ้วย เอาจริงๆนะลึกๆในใจคนคนนี้เขายังมีความ ยังมีความนึกถึงคุณนะ ต่อให้คุณและเขาก่อนที่จะจบกันอาจจะจบไม่ได้สวยมากมายนะคะ แต่เขายังมีความนึกถึงยังมีความเป็นห่วงคุณคำว่าผูกพันมันขึ้นมาชัดเจนมากเหมือนกันนะเนี่ย อืม ทีนี้ขอดูหน่อย อะไรที่ทำให้เขาจะเสียดายคุณคะ เส้นทางไหนที่ทำให้เขาต้องเสียดายคุณ อย่างแรกเลยนะคะ ชีวิตของเขามันไม่ได้ดีอย่างที่ใจเขาต้องการ สิ่งที่เขาไปเลือกอาจจะไม่ได้ work อย่างที่เขาคิดไว้ ในขณะเดียวกัน ซีกโซนฝั่งคุณเนี่ย คุณก็ต้องอยู่ใน part ที่แบบ คุณต้องตัดการติดต่อจากเขานะ ถ้าคุณยังอยู่ใน part ของการยังติดต่อยังพูดคุยเป็นของตายอยู่อ่ะ ยังไงเขาก็ไม่มีทางเห็นค่าคุณหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะต้องมีการต้องตัดต้องถอยต้องห่างจากกันไปเลย ความคิดถึงความนึกถึงและความไม่แน่นอนของชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับเขา มันจะส่งผลต่อจิตใจของเขา และมันทำให้เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ความดังความหลังเดิมๆนะคะ ที่คุณเคยดีกับเขามากๆ ในรูปแบบที่คนอื่นต่อให้แบบจะทุ่มเทให้กับเขาแค่ไหน มันจะกลายเป็นช่องว่างที่ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขายังนึกถึงคุณนะคะ ถามว่าเขาจะมีโอกาสในการเสียดายคุณไหมล่ะ มันจะเสียดายก็ต่อเมื่ออย่างแรกเลยนะคะ เขาจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน โอ้โห การเงินนี่เขาจะต้องมีปัญหา ทำไมคนคนนี้นี่มีปัญหาเรื่องของการเงินเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนคุณเคยช่วยเหลือคุณเคย support เขาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทีเนี้ยพอเหมือนกับเขาเคยทิ้งคนที่แบบทุ่มเทกับเขาขนาดนี้ไปอ่ะ มันเหมือนกรรมมันตามทันเขานะ เขาก็จะเจอคนที่ไม่จริงใจกับเขา เวลาเขามีปัญหาอะไรอ่ะการที่จะหาคนที่จะพร้อมช่วยเหลือเช่นเดียวกับคุณน่ะยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ย เขาจะมีโอกาสในการนึกถึงคุณมากๆเลย นึกถึงคุณ นึกถึงสิ่งที่มันเคยสูญเสียไป แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณและเขามันจบกันไปแล้ว เพราะดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ในเริ่มต้นในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ได้เป็นเกณฑ์แห่งการกลับมา สิ่งเดิมนะคะ เขามีหน้าที่ในการเสียดายคุณได้ค่ะ แต่คุณต้องเสียดายชีวิตของตัวเอง คุณทุ่มเทไปอ่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตคุณแล้วนะคะ เขาจะมานั่งเสียดายนั่งเสียใจถามหน่อย ตอนที่อยู่เขาก็ไม่เคยเห็นค่าคุณ แล้วคุณออกมามีชีวิตที่มันดีแล้วอะเรื่องอะไรคุณต้องกลับไปในจุดเดิมล่ะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆเดินออกมามีชีวิตใหม่ที่มันดีแล้วเดินไปข้างหน้าค่ะ ถ้าเขาอยากจะกลับมาหาจริงๆ เขาก็ต้องใช้ความพยายาม ไม่ใช่ปล่อยให้คุณรอแล้วรอเล่า คุณมีหน้าที่ในการมีความสุขให้กับชีวิตค่ะ เขาถ้ากลับมาเขาต้องกลับมาใน part ของการที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ใช่เป็นตัวถ่วงในชีวิตของคุณ มันไม่ work หรอกค่ะ ดังนั้นน่ะ โอเค มันมีแนวโน้มว่าเขาจะเสียดายความรักเมื่อเขาได้เจอปัญหาชีวิต แต่มันยังไม่ใช่ช่วงใกล้ๆ และมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณค่ะ หน้าที่ของคุณคือการเดินไปข้างหน้า ความเสียดายมันคือเรื่องของเขา เพราะในวันที่เรารัก เราเต็มที่ เราไม่มีอะไรต้องเสียดายค่ะ คนที่ต้องเสียดายคือเขาไม่ใช่คุณ